อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เป็นอาณาจักรโบราณที่มีความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับยุคจันทปุระราวพุทธศตวรรษที่ 1 ถึง 10 และยุคทรายฟองราวพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 12 เริ่มมีพัฒนาการมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลถึงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 15 หรือระหว่างพุทธศักราช 1000 ถึง 1500 มีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณสองฝั่งแม่น้ำโขง ตั้งแต่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดสกลนคร จังหวัดขอนแก่น จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ของประเทศไทย ความเป็นมาของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ที่มาของจังหวัดนครพนม นครพนมเป็นเมืองเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ที่สุดในภาคอีสาน ดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงแถบนี้ สมัยก่อนเป็นอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากในดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำโขง ในยุคนั้นมีอาณาจักรล้านช้าง สิบสองจุไทย เวียงจันทน์ จำปาสัก อยุธยาตอนต้น และอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ซึ่งเป็นที่มาของจังหวัดนครพนมในสมัยก่อน ที่ประเทศไทยยังไม่ได้เสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงไปในสมัยสงครามฝรั่งเศส ดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงแถบนี้ก่อนจะมาเป็นอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เคยเป็นดินแดนของอาณาจักรฟูหนาน ตามจดหมายกรีกกล่าวไว้ว่า อาณาจักรฟูหนานเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจแผ่ออกไปกว้างจนถึงแหลมมลายูและพม่าในพุทธศตวรรษที่ 5 ถึง 11 ต่อมาเป็นดินแดนของอาณาจักรเจนละ จนถึงพุทธศตวรรษที่ 14 จนกระทั่งต่อมาขอมได้มีอำนาจในแถบลุ่มแม่น้ำโขงจนถึงพุทธศตวรรษที่ 19 ต่อมาพระเจ้าฟ้างุ่มได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆ ในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ตั้งขึ้นเป็นราชอาณาจักรศรีสัตนาคนหุตล้านช้าง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1896 เป็นต้นมา วัฒนธรรมของศรีโคตรบูรณ์ การฟ้อนศรีโคตรบูรณ์ ใช้เสื้อแขนกระบอกสีดำคลิปสีแดง ผ้าถุงสีดำ ผ้าคาดเอวสีแดง เครื่องประดับใช้เครื่องเงิน ตั้งแต่ตุ้มหู สร้อยคอกำไลเงิน ผมเกล้ามวยสูง รัดเกล้าด้วยผ้าแดง เพลงที่ใช้ประกอบ รายศรีโคตรบูรณ์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ลมพัดไผ่ เหตุที่ว่าเรียกลมพัดไผ่ เนื่องจากท่วงทำนองโยกโอนเอนคล้ายกับลำไผ่ยามต้องลมซึ่งโอนเอนไปมา